มันมีหลายบริษัทเลยที่มาเสนอ แต่ผมไม่รับ เพราะผมเห็นแก่แม่คุณ ที่เป็นภรรยาผม งานนี้อาจจะดูหนักหน่อย ดูเหมือนใช้แรงงาน แต่มันเป็นประสบการณ์และโอกาสที่ดีนะ
งั้นก็แปลว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาของพวกเรา ไม่จำเป็นแล้วสินะครับ
จำเป็นสิ ถ้ามันมีอะไรดีๆเนี่ย เราก็น่าจะใช้
แล้วที่คุณเคยบอกว่าถ้าเรามีแนวทางการแก้ไข คุณจะมีงบให้พวกเราหนึ่งล้านบาท
ผมก็แค่พูดไปเงี้ย มันเป็น formality ผมเปิดเว็บไซต์ของพวกคุณนะ หน้ามันดูว่างๆอ่ะ คุณน่าจะเอาโลโก้ของเราเนี่ย ไปลงหน้าหลักของคุณ ลงว่าเป็นบริษัทพันธมิตรของ Morning Group เท่านี้ก็คุ้มละ เกินล้านแล้ว
นี่คุณกำลังหลอกใช้พวกเราอยู่นะ
อย่าใช้คำว่าหลอกสิครับ ผมกำลังจะช่วยบริษัทคุณอยู่ มันมีหลายบริษัทเลยที่มาเสนอ แต่ผมไม่รับ เพราะผมเห็นแก่แม่คุณ ที่เป็นภรรยาผม ผมจะสงเคราะห์คุณ
ขอโทษนะดรีม แต่เราคงไม่รับงานเนี้ย
ก่อน